อ้าวหมดเวลา ใครทำทันบ้างตอบเท่าไหร่อะ เท่าไหร่นะ396โอ้เก่งมากมีใครได้396บ้างนะครับ เงียบ ไม่มีเลยเหรอ <laughs> ทำไม่ทันเหรอ ทำไม่ทันก็คงเกือบทันละมั้งดูนะครับดูซิว่าข้อนี้ทำไง ถ้าอยากทำทันนะหลักการคือ ฝึกทำเรื่อยๆนะครับฝึกทำเรื่อยๆมันจะได้เร็วขึ้นนะครับเอามาดูนะครับ อ่ะ ข้อนี้ต้องมาดูซิว่าเราต้องใช้ความรู้อะไรบ้างเนี่ยนะครับ อนุกรมก็ต้องใช้นะเนี่ยนะครับ ข้อมูลมี 2n จำนวนคือเท่านี้ความแปรปรวนเป็น 46 เขาบอกว่า SD กำลัง2ได้ 46 นะครับจงหาค่าเฉลี่ยคณิตของตัวนี้นักเรียนโจทย์เขาให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวนี้เรามาตั้งธงไว้ก่อนตรงนี้ว่า x bar นะครับของ1กำลัง3 2กำลัง3ไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง3เนี่ยมันก็ต้องย่อมเท่ากับเอามาบวกกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วย n ถูกไหม n จำนวน ก็กลายเป็น1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง3ส่วนด้วยนะครับจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็มีอยู่ n นักเรียนใครจำสูตรไม่ได้ก็จ่อยเลยนะครับเพราะว่าอุตส่าห์ทำอย่างอื่นได้หมด ซิกมา n กำลัง3สูตรคืออะไรนะเร็ว n ส่วน2คูณกับ n บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ทัน นะครับแล้วก็หารด้วย n หรือพูดง่ายๆคือข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะนะครับหาได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนจะต้องรู้ค่า n แล้วก็มาแทนค่าในนี้ก็จบ โอเคเดี๋ยวพี่จัดนิดรูปง่ายๆนิดนึงอันนี้ n กำลัง2มาตัดกับ n ก็เหลือ n กำลัง1แล้วก็ n บวก1ยกกำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย4นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้แน่นอนนะเป้าหมายเราคือหา n หายังไงล่ะก็ต้องหามาจากข้อมูลที่เขาให้มานั่นแหละนะครับสูตรของ SD คือสูตรอะไรนักเรียนสูตร SD นี้ ลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ สูตร SD เนี่ยมันจะเท่ากับ สูตร SD กำลังสองนะครับถ้าเป็น SD เฉยจะมีรูทถ้า SD กำลังสองก็ไม่ต้องมีรูทนะครับซิกมา x กำลังสองส่วน n ลบด้วย x bar กำลังสองหรือเท่ากับซิกมาของ x ลบ x bar กำลังสองทั้งหมดส่วน n มีอยู่2สูตรนี้นะครับ <coughs> โอเคดังนั้นเนี่ยสำหรับข้อนี้ SD กำลังสองได้46เราก็จับให้มันเท่ากับนะครับขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะใช้นะครับสูตรไหนนักเรียนจะใช้สูตรไหนแต่ว่าเนื่องจากว่าข้อนี้เนี่ยสิ่งที่มันง่ายสำหรับที่พี่ว่านะคือ x bar มันง่าย เนื่องจากข้อมูลมีอยู่ 2n ตัวอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกเป็นลบเนี่ยมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่า x bar ทั้งหมดเป็นอะไรนักเรียนเป็น0ใช่ปะเพราะมันหักล้างกันหมดเลย เพราะนั้นเกิด x bar เป็น0นักเรียนจะใช้สูตรไหนก็คงออกมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับใช้สูตรซิกมา x กำลังสองก็ได้ก็กลายเป็นซิกมานะครับ x กำลังสอง นะครับส่วนด้วย n ลบด้วย x bar กำลังสองแล้วทีนี้เนี่ย x bar มันได้0ถูกไหม แทนค่า ซิกมา x กำลังสองคืออะไรซิกมา x กำลังสองก็คือเอา1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสองไปเรื่อยถึงบวก n กำลังสองแล้วก็มีลบ1กำลังสองซึ่งลบ1กำลังสองก็คือ1กำลังสองบวกไปถึง n กำลังสองอีกก็กลายเป็น2เท่าของ1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลังสองใช่ไหม นะครับส่วนจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็มี 2n ตัวไงแล้วจับให้มันเท่ากับ46ก็แก้สมการอันนี้ออกมา ตัดจบ ทันนะ ทีนี้สูตรข้อนี้โอ้โหเขาใช้เราคุ้มมากนะมีทั้งซิกมา n กำลัง3ได้ใช้เห็นไหมที่เคยบอกว่าต้องจำซิกมา n กำลัง2ต้องได้ใช้อีก1กำลัง2บวกถึง n กำลัง2สูตรมันคือ n ส่วน6 n บวก1 2n บวก1นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย n ใช่ไหมครับแล้วเท่ากับ46ได้แล้วแค่นี้ก็จะได้ n แล้วเนี่ยนะครับ ตัดตึก ตึกเพราะฉะนั้นได้ n บวก1คูณกับ 2n บวก1เท่ากับ46คูณกับ6โอเค ทีนี้เนี่ยพี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเทคนิคนิดนึงในการที่จะแก้สมการเหล่านี้คือว่าถ้าเราทำตรงๆนะคือเราต้องคูณมันออกมาก่อนเป็น 2n กำลัง2บวกกับ 3n บวก1แล้วเอาไปลบกับ46คูณ6แล้วก็แยก factor อีกทีหนึ่งเข้าใจไหมนะครับแต่ว่านะครับถ้าอยู่ในห้องสอบแล้วนักเรียนฝึกเดาๆหน่อยสิฝึกเดาๆนะครับแก้สมการโดยที่ไม่ต้องไปแยกโดยที่ไม่ต้องแบบยกกำลังสองจริงหรือแยก factor จริงนักเรียนต้องรู้อยู่แล้วว่า n มันเป็นจำนวนเต็มถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ยนักเรียนก็ต้องประมาณว่าจำนวนเต็มอะไรเอ่ย2ตัวคูณกันแล้วได้ตัวเนี้ย get ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่ทำอย่างเงี้ย46พี่ก็จะแยกลองแยกดูนะครับอาจจะแยกเป็น23คูณ2เอาไปแยกได้แค่นี้แล้วก็คูณกับ6นะครับ เอา2ตัวคูณกันแล้วให้มันได้ออกมาเป็นนะครับ23กับ2กับ6แสดงว่าเราต้องจัดรูปนะครับจัดให้มันเป็น2ตัวคูณกันแล้วหา n ออกมาได้ทีนี้ดูปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยมันห่างกันประมาณ2เท่า ถ้าห่างกันประมาณ2เท่ามันก็น่าจะเป็น12กับ23นะครับทันไหม 46คูณ6แยกเป็น23คูณ2คูณ6เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาจะเดาตัวหนึ่งน่าจะเป็น12ตัวหนึ่งก็เป็น23แล้วก็ดูซิว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วมัน n หาได้มาตรงกันไหมถ้า n บวก1ได้12 n ก็เป็น11ถ้า n เป็น11 11 2เป็น22บวก1 23ตรงเป๊ะ เลยรู้เลยว่า n เป็น11นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการเดานะครับโดยที่ไม่ต้องไปแยก factor จริงๆนะครับไม่งั้นจะเสียเวลาเดาโลดเพราะมัน2ตัวคูณกันเป็นมันเต็มนี่มันมีไม่เยอะนะครับ n เป็น11พอ n เป็น11ตอบปุ๊บเราก็มาแทนค่านี้เลย นะครับก็เป็น11นะครับส่วน4นะครับแล้วก็12คูณกับ12นะครับ4 3 12นะครับ12 3 36 36คูณ11นะครับ เป็น396รู้เรื่องนะแสดงว่าข้อนี้ข้อเดียวนักเรียนรู้เรื่องอนุกรมจำสูตรโผล่ขึ้นมานะครับ ได้นะอ่ะถ้าเกิดได้นักเรียนดูย้อนไปดูข้อข้างบนตะกี้นี้นะครับโจทย์ถามเรื่องความแปรปรวนรวมฝึกการใช้สูตรความแปรปรวนรวม4 นาทีอ่ะ